เอาละค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง บิ๊ก บิ๊กซีอัน อัน <laughs> นั่นแหละ เราอยู่ในช่องนี้ วันนี้จะมาเล่นเกม เกมอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยเกมเนี้ย โมฮ่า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  โมฮ่าฮ่าฮ่า โอ้แหลกเกิน ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวมาแป๊บนึง อืม อืมแอปนี้ก็จะใช้ได้ดีอยู่นะ เมื่อกี้มันแหลกนะ อืม ตุ๊ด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  นี่ไม่รู้จะใส่เพลงอะไรดี เอาใส่เป็นเพลงเบาๆไหมแบบเงียบๆอะ What? What the What the What the โอ้แค่เข้ามาก็นานแล้วอะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละมั้ง โอเคทุกคน ของเขาได้เร็ว ลื่นไหม ดูสิ มันเดิม อืม มันแอป แบบนี้มันจะไม่พอ เออเขาเอาอะไรทำหน้าปกอะ อุ้ยดีขึ้นเยอะหน่อยหนึ่ง ได้ได้ละ เล่นได้ละ มาเลย นี่ด้วย โอเค เดี๋ยวอัดต่อไปเรื่อยๆ เราจะดูกันว่าความอ่อนแอของโทรศัพท์จะอยู่ได้เยอะขนาดไหน โอ้ทับช้ามาก โอ้ ความสุดยอดนี่มันคืออะไรกัน เราไม่ควรใช้แอปนี้อัดหรือเปล่าเนี่ย ดู ดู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 ทำ ทำไมถึงเล็กขนาดนี้ได้ ดูดูดู ดูฉันทำ เป็นเกมที่แหลกจริงๆ รอดมาได้นี่คือแบบดีให้ไหนแล้ว ข้างหน้าไปเก็บ ข้างหน้าเก็บเหรียญ มันมีไอ้นี่ไหมที่มันเพิ่มความเร็วอะ แอปอะไรบ้างที่มันใช้แบบ ในคอมพิวเตอร์ โอ้ อุ๊ยอุ๊ยค้างค้าง ถ้าดูในคลิปน่าจะค้างกว่านี้อีกอะ นี่ถือว่าแหลกแล้วนะเนี่ย ไม่กินไม่ทัน เอาละแค่นี้ได้แล้วเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเก็บเหรียญให้ครบห้าร้อย เราจะดูกันว่าเราเก็บครบไหม ถ้าเราไม่ตายก่อนนะ อ๋อ ไปแล้วใกล้สรุปเป้าหมายเราจะตายกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ห้าร้อยแล้วโอ้ ตายก็น่าจะดี เป้าหมายของเราคือห้าร้อยหกร้อยอ่ะเอาหกร้อย เอาเจ็ดพันไปเลย เป้าหมายของเราก็คือการเก็บเหรียญครบพันหนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมาก มาดาลิ่นมันได้ประมาณสองสามร้อย นี่โชว์โชว์เนื้ออย่างเงี้ยเอง โชว์เนื้อเก่งกว่าตัวเอง ตัวเองยังเล่นไม่ถึงเป็นพันๆไม่เคยเก็บถึง ตอนเนี้ยจะบ่นให้ฟัง ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ก็คือ การเล่นไม่ให้เราจะเอ่ออะไรสักอย่างตายก็คือการกดสเก็ตบอร์ดเรื่อยๆ ประมาณว่าหมดเมื่อไหร่ก็กดเมื่อนั้นอะ แต่บางคนก็ไม่ค่อยกดนะ เพราะตรงๆ ประมาณนี้ ถ้าเราไปชนเราก็จะตาย แต่สเก็ตบอร์ดมันช่วยเราไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เจ็ดร้อยแล้ว ใกล้แล้ว แปด แปดร้อย โอ้ตรงนี้ได้แน่นอน เก้าร้อยแล้ว เก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยแล้วทุกคน เก้าร้อยแล้ว เก้าร้อยแล้ว พันแล้ว ตาย ไม่ตายที่สเก็ตบอร์ดเฉยๆ ตาย จบแล้ว <laughs> ภารกิจของเราครบไม่ใช่ดีหรอกครับ ดูสิเราได้อะไรบ้าง อืม
ซื้ออันนี้
อื
ติดไหมครับไม่ติดนะ
ม
แต่
โอเค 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 เมื่อกี้มันตาฝาดไปเองไม่ต้องไปสนใจมันเมื่อกี้หรอก อืม ตอนนี้เราก็ได้มา ตอนนี้มันได้วิ่งได้หกหมื่น ห้าพัน เจ็ดร้อยแปดสิบห้า น้อยมาก น้อยมาก ถ้าเทียบตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย ผู้เล่นใหม่ เชื่อผู้เล่นใหม่ ไม่เชื่อดูตรงนี้ดิ เห็นไหม ผู้เล่นประเทศไทย มีตัวละครสามตัวผู้เล่นใหม่ ไม่อยากเชื่อต้องเชื่อ เราจะไปดูอะไรกันต่อดี มันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ นี่ก็เจ็ดโมง <laughs> ไม่ใช่ ทุ่มกว่าๆละ คลิปนี้เป็นอะไรที่สั้นมาก เอาให้มันยาวเอานะทุกคน คลิปสั้นก็ต้องทำให้มันยาว ทุกคน ใครแบบมีสัก มีใครมีโดเนทไหม อยากได้แบบ อืม ทูมันนี่ อยากได้ทูมันนี่ ได้มาแล้วสามอัน ได้มาสามอันแล้ว ยัง โอเค ว้าว ว้าว อืม ก็ อืม อืม ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ มีไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่ได้กดเข้ามา ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ โอเคแค่นี้แหละ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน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  เอาเนี่ยเจอละ บ๊ายบายเด้อ